สวัสดีครับ กับผมชื่อนายวัชรินทร์ เแก้วอ่อน เป็นนักศึกษาครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา รหัสนักศึกษา 6501107001027 มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ผมจะมาวิจารณ์งานเขียนของ ท่านดร.กฤษณะ ทองแก้วกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปวิจารณ์งานเขียนของท่านนะครับ เราไปทำความรู้จักกับท่านสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งดร.กฤษณะ ทองแก้วนะครับ จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และจบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ และท่านเนี่ยก็ยังเป็นนักคิด นักพัฒนา นักสังคมวิทยา และยังเป็นต้นแบบในการสร้างวิศวกรสังคมอีกด้วยครับ ถือว่าเป็นอาจารย์ที่เก่งมีความสามารถอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ดร.กฤษณะ ทองแก้ว เป็นอาจารย์คณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษานะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี วันนี้นะครับผมจะมาวิจารณ์งานเขียนของท่านที่ชื่อว่า การสร้างศักยภาพของชุมชนชาวไทยดำจังหวัดชุมพรกันนะครับ ซึ่งบทความนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษา การผสมผสานความเชื่อของชาวไทยทรงดำ ในจังหวัดชุมพร โดยการวิจัยเชิงคุณภาพแบบกรณีศึกษา เก็บข้อมูล ด้วยการสังเกตเหตุการณ์ บันทึกประวัติ ของบุคคล สัมภาษณ์เชิงลึก และมีการสนทนากับชาวไทยทรงดำ ในจังหวัดชุมพรนะครับ โดยภายใต้ข้อถกเถียงว่าชาวไทยทรงดำนั้น นำความเชื่อโบราณ อยู่ภายใต้ศาสนาพุทธ โดยมีชุมชนเป็นพื้นที่ในการผสมผสานความเชื่อ จากการวิจัยพบว่าชาว ชุมชนชาวไทยทรงดำนะครับ บ้านดอนรวบ บ้านคอเตี้ย และบ้าน บางหลง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพรนะครับ มีศักยภาพชุมชนที่เข้มแข็ง จากวัดที่ชาวไทยทรงดำมีส่วนร่วมในการก่อสร้าง พระสงฆ์ชาวไทยทรงดำ ชุมชนมี หมอศีลศูนย์เรียนรู้ไทยทรงดำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชุมชน และก็ยังมีการรวบรวม กลุ่มทางสังคม ของชาวไทยทรงดำ เพราะวัฒนธรรมจากรากฐานของความเชื่อนำไปสู่การสร้างพื้นที่ทางสังคม โดยมีวัดเป็นพื้นที่ในการผสมผสานความเชื่อกันนะครับ ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยชาวไทยทรงดำเนี่ย จึงมีศักยภาพ จากการปฏิสัมพันธ์ ภายใต้พื้นที่ของ ศาสนาพุทธของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง การผสมผสานความเชื่อของกลุ่มชาติพันธุ์คือการเพิ่มศักยภาพของชุมชน บนรากฐานของวัฒนธรรม ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำเนี่ยนะครับ คือกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาจากเมือง แถนหรือเมืองทุ่งนาน้อยอ้อยหนู ซึ่งปัจจุบันคือเมือง เดียนเบน นับถือบูชาเทพเจ้าหรือแถน ครั้งต่อมาเมื่อเกิดการอพยพกันนะครับ ลงมาสู่สังคมไทย ชาวไทยทรงดำจึงรับเอาพุทธศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเข้ามา เพราะบนเส้นทางการอพยพและการตั้งถิ่นฐาน บรรพบุรุษรุ่นแรกที่ได้จับจองและเป็นผู้นำ ในการหักล้างถางผงที่รกชันให้เปลี่ยนแปลงมาเป็นชุมชนของชาวไทยทรงดำกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ชุมชนของชาวไทยทรงดำนะครับ จึงมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการเคารพบูชาในทุกชุมชน ดังนั้นการอพยพเคลื่อนย้าย ออกจากพื้นที่ดิน เดิมส่งผลให้ชาวไทยทรงดำนั้นสูญเสีย ความเชื่อแบบจารีต ดั้งเดิม และยังกลับหยิบยืมพุทธศาสนาและสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเคารพบูชา ในชุมชนอีกด้วยนะครับ ด้วยเหตุผลนี้ชาวไทยทรงดำ บ้านดอนรวบ บ้านบางหลง บ้านคอเตี้ย จึงกลายเป็นชุมชนที่มีการผสมผสานศาสนาพุทธ ศาสนา และก็ศิลปะวัฒนธรรม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของชุมชนชาวไทยทรงดำนะครับ และ วัด ก็กลายเป็นศูนย์กลาง ของการผสมผสานความเชื่อ ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำนะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพ บนพื้นฐานของวัฒนธรรมภายใต้ รัฐของชาติ ซึ่งชาวไทยทรงดำนี่ครับมีวิธีการเปลี่ยนแปลงที่ เปลี่ยนแปลงไปเพราะ มีศาสนาพุทธมา ผสมผสานกันทำให้วิถีชีวิตของ ชาวไทยทรงดำนี่เปลี่ยนแปลงไป วัฒนธรรมเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ซึ่ง งานเขียนของท่านดร.กฤษณะ ทองแก้ว นะครับ ในเรื่องของชาวไทยทรงดำจังหวัดชุมพรนะครับ ถือว่า เป็นงานเขียน ที่บ่งบอกให้เห็นถึง เหตุการณ์ในอดีต เหตุการณ์ที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลง และก็ปัจจัยที่ส่งผล ทำให้วิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวไทยทรงดำในจังหวัดชุมพรครับเปลี่ยนแปลงไป และก็ มีการหาเนื้อหาที่ดี มีการสังเกตเหตุการณ์ มีการ สัมภาษณ์ มีการบันทึกชีวประวัติของคนในชุมชน เป็นชาวไทยทรงดำในจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งเป็นงานเขียนที่ ถือว่าเป็นงานเขียนที่ดี มีความเข้าใจง่าย และเป็นชุมชนที่ เราไม่ค่อยรู้จักแต่มารู้จักในการเขียนของท่านนะครับ ซึ่งงานเขียนของท่านมีทั้งรูปในการประกอบ มี ไทม์ไลน์พ.ศ.ที่ชัดเจน และก็มีรูปในการไปสัมภาษณ์ สถานที่ต่างๆ ถือว่าทำให้เรารู้จัก ชุมชน อื่นๆอีกมากมายที่ไม่ใช่ ชุมชนของไทยเช่นไทยใหญ่ ชาวมอญในไทย แต่ เมื่อได้มาศึกษางานเขียนของท่านดร.กฤษณะนะครับ ก็ทำให้มีความรู้มากขึ้น คือจากเมื่อก่อนไม่ค่อยรู้จัก เกี่ยวกับชุมชนชาวไทยทรงดำทำให้รู้จักยิ่งมากขึ้น เพราะเมื่อก่อนก็รู้จักแต่ชาวไทยทรงใหญ่ครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานเขียนที่ ตอบ ถึงสภาพภาวะทางสังคม และก็การเปลี่ยนแปลงทางสังคม ในอดีตจนถึงปัจจุบันครับ ถือว่าเป็นงานเขียนที่ มีความสมบูรณ์และมี เนื้อหาที่เข้าใจง่ายและ หัวข้อก็ชวนให้ นักศึกษาได้มาศึกษากันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ ผม ก็วิจารณ์ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ